นอนไม่หลับค่ะ อืม ถ้าไม่ง่วงอย่าไปบังคับมันค่ะ ถ้าไม่ง่วงไม่ต้องไปบังคับตัวเอง ง่วงตอนไหนเราก็นอนตอนนั้น ดิฉันง่วงตอนไหนฉันก็นอนตอนนั้น <laughs> แต่จะแต่จะมีปัญหาเฉพาะ จะมีปัญหาเฉพาะตอนที่ อะไรนะ จะมีปัญหาแค่เฉพาะตอนที่เวลาที่ อะไรนะ มีงานเช้า ถ้าไม่มีงานเช้านี่ไม่กลัวเลยนะ กลัวอย่างเดียวคือเวลาที่มันมีงานเช้าแล้วเราเราปรับปรับ ปรับเวลานอนไม่ได้เนี่ย โอ้โห มันจะแบบ มันจะแบบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ บางทีต้องบังคับตัวเองนอน ถ้ามีงานเช้า จึงไม่ค่อยอยากรับงานเช้าเลย เลิกได้ไม่ค่อยอยากรับงานเช้า ชอบงานบ่ายบ่ายกับงานเย็นไปเลย เออ งานบ่ายกับงานทำงานอยู่จ้าทำขนมขนมอะไรคะทำขนมอะไรคะ ทำขนมเก่งจังเลย ขนมอะไร ขนมไทยไหม ทำขนมไทยไหมคะ ขนตาสวยค่ะ อ่าขนมลูกชุบ ขายดีไหมคะ ขายดีไหม ขนมขายดีไหมคะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง เดือดสดเดือดสดเดือดจริงจริงสด คมมากเลย อันตรายมากฝากระป๋อง ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งดอกกุหลาบให้กันดึกๆนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบโรซ่านะคะ คุณพี่อะไรเนี่ย ดับเบิลยู เอ็ม อ่านว่าอะไร ดับเบิลยู เอ็ม อ่านว่าอีหยังนอ อ่านว่าอีหยังนอ เข้าใจเพราะรักนะคะ ไม่อยากให้แม่นอนดึก พี่หนูนอนพออยู่ หนูนอนพออยู่ที่หนูมานั่งไลฟ์เนี่ย เพราะว่าหนูอยู่บ้านหนูไม่ได้ทำอะไรตอนเช้า หนูก็นอนเยอะอยู่ ตื่นมาก็อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวกับแม่ แม่เขาก็ทำนู่นทำนี่ของเขา กินข้าวกินปลา กับแม่ อยู่บ้านดีคือได้กินข้าวกับแม่ทุกวัน แม่รอนะ แม่รอ แล้วก็แม่ก็ไม่ปลุก แม่เป็นคนไม่ปลุก เขาไม่ปลุกลูกเขานะ ถ้าลูกเขาตื่นก็ตื่นเอง และเขาไม่ยอมกินข้าวก่อน ถ้าเราไม่ตื่น เหมือนบังคับเราก็เหมือนกัน เหมือนบังคับเรานะ เออ ถ้ามึงไม่ตื่นกูก็ไม่ได้กินข้าวนะ <laughs> เออ แกรอดิฉันทุกวันเลยจนกว่าดิฉันจะตื่นอ่ะ อ๋อ อยู่บ้านเดียวกัน อยู่จังหวัดจันทร์ อ๋อ อยู่จังหวัดจันทร์ อยู่จังหวัดจันทร์นะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ใครใจดีก็ส่งให้ได้ ไม่ได้ขอเยอะ ไม่ได้ขออะไรมากมายเลยนะน่ะ ดูสิ ดูสิ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ย แค่ แค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก ขอเยอะตรงไหนเนี่ย ไม่ได้ขอเยอะเลยนะ ไม่เคยขออะไรเยอะเลยนะ แค่ดอกกุหลาบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกแค่นั้นเอง <laughs> ไม่เคยขออะไรเยอะเลย ไม่เคยขออะไรจาก เอฟ ซี เยอะเลยนะ อืม เออ ขอแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ย ส่งให้กันไม่ได้เลยเหรอ อืม ขอเยอะตรงไหน อืม แชร์ไลฟ์แล้วขอบคุณค่ะ ดีนะไม่ขอปาวันไม่ขอหรอกรู้ว่า เอฟ ซี มันต้องเป็นเป็นเทพจริงๆ ถึงก็จะส่งให้ได้ เราธรรมดาอย่าไปมาส่งเลย เสียดายตังค์ TikTok หักไปตั้งเยอะ ถ้าจะส่งปาวานเอาเลขบัญชีดิฉันไปดีกว่า <laughs> จริง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว อ่ะแชร์ก่อน เดี๋ยวแชร์ก่อน เดี๋ยวแชร์อันนี้ เดี๋ยวแชร์อันนี้ มันแชร์ได้ปะ การแชร์ไลฟ์คืออะไรวะ ดักซอง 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 มันจะขึ้นไหมเวลาแชร์ เวลากดแชร์ กดเฉยๆมันไม่ขึ้นอ่ะ มันขึ้นไหม อืม ขอเลขบัญชีค่ะ กล้าเนาะ ฉันกล้าเนาะ กล้าขอเลขบัญชีนะ กล้าขอกล้าให้นะ <laughs> เออ คุณแม่ไม่เคยขอนะ คุณแม่ไม่เคยขอนะ ชีวิตคุณแม่ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หกหก แปดหกสองเก้า นะ ชีวิตคุณแม่นะ ใครอยากจะ support คุณแม่นะ เออ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หกหก แปดหกสองเก้า นะลูกนะ <laughs> คุณแม่ไม่เคยขอนะ คุณแม่ไม่เคยเอ่ยปากขอนะ อืม ไม่เคยขอ จริง ชีวิตคุณแม่ ไม่เคยเอ่ยปาก เขามีแต่ เอฟ ซี เขา support คุณแม่ ใครอยากจะ support คุณแม่ อืม อยากจะ support คุณแม่ อืม เอาเรื่องจริงมาคุยกัน <laughs> พร้อมเพย์ค่ะ ตายแล้วพี่คนนี้จะ พี่คนนี้จะเปย์ดิฉันเนี่ย พี่ ไอ เอส อะไรเนี่ย มันเป็นพร้อมเพย์นะคะ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หกหก แปดหกสองเก้า เอฟ ซี คุณแม่รวย เขาจะเปย์คุณแม่เนี่ย <laughs> ถ้าเขาโอนมานี่ตลกเลยนะเนี่ย ชีวิตคือชีวิตคุณแม่ <laughs> พี่การถามว่า พี่การถามว่าธนาคารอะไรด้วยนะ ตายแล้ว ชีวิตคุณแม่ บางทีคุณแม่ก็ บางทีคุณแม่ก็ไม่โอเคนะ อุ้ยลูกสาว แล้วถ้าสมมติแบบเวลามีคนโอนเงินให้นางนะ ถ้าเวลาแบบ อ่า ถ้าเวลาแบบมีคนโอนเงินให้นางนะ ถ้าเวลาแบบมีคนโอนเงินให้นางนะ แล้วก็แบบมีคนโอนเยอะนะ มีคนแบบ มีคนโอนเยอะนะ อุ้ยลูกสาว เนี่ย คนนี้อีกแล้วลูกสาว เมื่อเช้าก็สามร้อยลูกสาว โอนมาอีกแล้วเนี่ย ลูกสาว เนี่ย คนนี้โอนให้คุณแม่ตลอดเลยเนี่ย แม่ก็เกรงใจ เมื่อเช้าก็สามร้อย คุณแม่ก็สามร้อย เมื่อเช้าก็โอนให้คุณแม่นะ เนี่ย ลูกสาว คุณแม่ก็เกรงใจเนี่ย โอน เออ ลูกสาว คุณแม่ก็เกรงใจ โอนให้คุณแม่แล้ว โอ้ย โอนให้คุณแม่อีกแล้ว <laughs> เออ อ่ะ แกยังทีแกยังเมาส์เราได้เลย คือแกยังเมาส์เราได้เลย ไปเช็คยอดก่อนนะ เช็คยอดก่อน เช็คยอด เช็คยอด นางสาวชินาลินหนึ่งบาท เช็คยอดก่อนนะ นางสาวชินาลินหนึ่งบาท โอนให้คุณแม่ตลอด ครั้งละหนึ่งบาท อ่ะ หนึ่งบาทก็เงินนะ หนึ่งบาทก็เงินนะ เนี่ย โอนให้คุณแม่ตลอด ทีละหนึ่งบาท แม่จะเช็คยอด แม่จะเช็คยอด นางสาวชินาลินสองบาท คนนี้นะเขารวยนะ แฟนคลับคุณแม่ แฟนคลับคุณแม่นะ เนี่ย คนเนี้ย ชินาลินเนี่ย แฟนคลับคุณแม่ โอนเงินให้คุณแม่ตลอด เช็คยอดกัน โอ้โอนโอนมาอีกแล้วสองบาท อืม ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณทุกขอบคุณทุก user ไปเอาคำพูดนี้มาจากไหนวะ ขอบคุณทุก user นะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณทุก user ใครอยากจะ support คุณแม่ มีฝ้าหลุม อืม ปลาวาฬ <coughs> ปลาวาฬตัวละ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คอยแต่โอนไปแทนนะคะ แม่จะได้ไหนอยู่ไหนบอกโอนมาแทนเนี่ยอยู่ไหนคะ ต้องตื่นก่อนนะ <laughs> ต้องตื่นก่อนนะ ไหนคะอยู่ไหน <laughs> เออ พี่แพรรี่ต้องทำไข่พะโล้ด้วยค่ะโอ้ยไม่เอา เช็คอะไรคะไม่มีค่ะ คุณแม่ขอคุณแม่เช็คยอดครับ เอฟ ซี เขาเอ็นดูคุณแม่ อุ้ย โอนมาจริงด้วยลูกสาว โอนมาจริงด้วยลูกสาวอุ้ย ลูกสาว คุณแม่เกรงใจ โอนมาจริงด้วยลูกสาว เนี่ย โอนมาจริงด้วยนะ โอนมาจริง โอนมาจริง พี่หนูพูดเล่นไหนเนี่ย เดี๋ยวหนูส่งอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เอาไม่พี่ไม่เอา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  พี่เขาส่งมาให้จริง ส่งมาให้ โอนมาให้ตั้งสองพันกว่าบาท <laughs> ลูกสาว บางทีคุณแม่ก็ไม่โอเคนะ เกรงใจ เกรงใจลูกสาว ไม่ต้องโอนให้คุณแม่แล้วนะ พี่ พี่อยู่ไหนเนี่ย พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่เมืองไทยไหม พี่อยู่เมืองไทยไหมคะ เอาดีๆพี่อยู่เมืองไทยไหม พี่เอาทิ้งที่อยู่ให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูส่งอันนี้ไปให้แลกกันไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหนูขอส่งกะปิกับ พักเที่ยงเอาอยู่อยู่ต่างประเทศเหรอ พี่อยู่ต่างประเทศเหรอคะ ทุกคนก็โอนตังค์ให้ดิฉันจริง พี่อยู่ต่างประเทศเหรอ โอนเท่ากับลูกสาว เขาโอนตังค์ให้ฉันนะ พี่อยู่ต่างประอ๋อตายแล้วอยู่อเมริกา มีญาติอยู่ไทยไหมคะถ้ามีถ้าถ้าถ้ามีญาติอยู่ไทยส่งอันนี้ให้หนูหน่อยส่งที่อยู่ให้หน่อยหน่อยเดี๋ยวหนูส่งกะปิกับอันนี้ไปให้ เดี๋ยวหนูส่งกะปิกับกุ้งแห้งไปให้ ไม่เอาไม่เอาหนูพูดเล่นหนูก็นึกว่าพี่พูดเล่น ก็เมื่อกี้บอกว่าในทั้งบัญชีมีอยู่ห้าสิบบาทหนูก็นึกว่าพูดเล่น ไม่เอาไม่เอาส่งส่งอันนี้มา ส่งที่อยู่อันนี้มาเดี๋ยวส่งกุ้งแห้งกับกะปิไปให้นะ เดี๋ยวส่งกุ้งแห้งกับกะปิไปให้ ถือว่าซื้อของแล้วกันถือว่าซื้อของถือว่าซื้อถือว่าซื้อกะปิกับกุ้งแห้งนะคะ เดี๋ยวส่งไปให้นี่ กุ้งแห้งนี่เดี๋ยวส่งไปให้กุ้งแห้งตัวใหญ่มาก ไม่หนูนึกว่าเขาพูดเล่น ลูกสาว ลูกสาวเขาโอนให้คุณแม่นะ เขาโอนให้คุณแม่จริงนะเมื่อกี้ พี่คนเมื่อกี้ โอนมาใหม่ค่าส่ง <laughs> ฝนไม่เอาไม่เอาพี่ส่งข้อความมาห้ามาหาหนูหน่อยมาห้าเลยวะพี่ส่งข้อความมาหาหนูหน่อยเอาที่อยู่เอาที่อยู่เอาที่อยู่ญาติพี่อะ ส่งมาเลยส่งมาเลย ใครก็ได้ที่พี่อยากให้หนูส่งกะปิกับกุ้งแห้งไปให้อะเดี๋ยวหนูส่งกะปิกับกุ้งแห้งไปให้ นะถือว่าถือว่าถือว่าอุดหนุนกุ้งแห้งหนูเนาะ ถือว่าอุดหนุนกุ้งแห้งหนูนะ กุ้งแห้งกับกะปิอร่อย อร่อย number one อร่อยค่ะ number one อันนี้เป็นแบบตัวนี้นี่เดี๋ยวให้ดูตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ อันนี้อันนี้ตัวตัวแบบเล็กนี่เดี๋ยวให้ดู ตัวใหญ่มาก นี่ นี่นี่ นี่ ตัวใหญ่ กุ้งแห้งจันทบุรี กุ้งแห้งจันทบุรี ตัวใหญ่มาก ล็อตใหม่ ล็อตใหม่จะมาอีกสองสามวัน เดี๋ยวจะส่งไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้จ้า นี่ ไม่เห็นตัวใหญ่เท่านิ้วเลย ต้องพักก่อนนะคะน้ำฝน บางทีน้ำฝนก็หลับลึกไป อร่อย ช่องแม่จ้อทำหลอนมากทำไมครับ ทำไมอ่ะแกทำอะไร แกทำอะไรเจ้าจ้อ แกทำอะไรคะ เหรอ ไม่เอามาให้เขาดู เอามาให้เขาดูก็เลยแบบ จะส่งให้เขา แกทำอะไรเจ๊จ้อยอ่ะ ปวดทออันนี้กันแสงไม่เห็นน่ากลัวเลย ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลย ก็แค่เปิดเพลง ไหนเดี๋ยวฉันเอาช่องนี้ไปส่องดิ เดี๋ยวฉันเอาอีกช่องไปส่อง ฉันมีสองช่อง ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ยอมให้กูตาย
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แค่กวาดบ้าน <laughs> อ๋อ อ๋ออ๋อ น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ ใครก็ทำไปเรื่อยเนี่ย หายทำไปเรื่อย อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมแกเปลี่ยนเพลงแล้วเนี่ย แกเปลี่ยนเพลงแล้วอ่ะ แกเปลี่ยนเพลงแล้ว พี่ขอบพระคุณมากนะคะ พี่ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ใจดีจังเลย ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมส่งที่อยู่ให้หนูนะ ถ้าอยากกินกุ้งแห้งอร่อย แล้วส่งกุ้งแห้งไปให้ ได้ตังเลี้ยงกาแฟน้ำฝนแล้วไหม ฝน ได้ตังเลี้ยงกาแฟน้ำฝนแล้วนะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้ตังเลี้ยงกาแฟน้ำฝนนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you tea time ค่ะ thank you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  very much ไม่เค็มเพราะว่าไม่ได้ใส่เกลือ รสชาติกุ้งธรรมชาติจากแม่น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงด้วยกุ้งธรรมชาติใช้วิธีการ ใช้วิธีการ นึ่ง จะมีความหวานของกุ้งอร่อย กินเล่นได้สบายเป็นกับแกล้มก็ได้ กุ้งแห้งแต่ว่ามันแพงนะต้องบอกก่อน กุ้งแห้งมันไม่ใช่ของของถูกๆนะมันเป็นของมันมีราคาแพง ท่านสมัครสุนทรเวชเคยกล่าวไว้ น้ำฝนไปไหนแล้วเนี่ย น้ำฝน สงสัยมีเคสเข้า สงสัยมีเคสผู้ป่วยเข้า ไปปฏิบัติหน้าที่แล้วสงสัยมีเคสเข้า มีเงินเลี้ยงกาแฟแล้วเนี่ยมีเงินเลี้ยงกาแฟน้ำฝนละ หยุดไหมล่ะวันที่สองหยุดสิ พี่ว่าพี่จะทำง่ายๆพี่จะไปถวายสังฆทาน ปีนี้พี่จะไม่ทำอะไรวุ่นวายยุ่งยาก พี่จะไปถวายสังฆทานที่วัดเอา หนูหยุดสิ ก็จะกัดเงา จะกัดเงา หนองคัน แล้วก็ วัดวังทองสักสามวัด เดี๋ยวจะให้พี่ก๊อฟลงมาแต่ง เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟลงมาแต่งตัวให้ แต่งตัวสวยๆชุดไทย ดีไหมล่ะ ดีไหม อืม ทำบุญ สุนทาน ดีไหม ขออนุญาตติดตามขอบคุณค่ะ ติดตามไปเลย ติดตามไปเลย หนูไลฟ์ช่องนี้ อยู่ช่องนี้ตลอด โอ้โห น้ำฝนถ้าหล่อนจะหยุดเยอะขนาดนี้นะ <laughs> ถ้าหล่อนจะหยุดเยอะขนาดนี้นะ หล่อนลาออกไปเถอะ <laughs> เดี๋ยว ไหนดูสิ เจ๊จ้อนี่บางทีก็บ้านะ เดี๋ยวทางหยุดจางดุงเหรอ
พี่คะ
อันไหนวะ เอามา ไม่เจอแล้วอะ
หมอก็หัดทำงานกันซะบ้างเถอะกูแนะนำนะ
ถ้าอาจารย์
นี่บอก
แบรนด์ไทย คนวันนี้เราเอาจี้ไอ้ไข่เนี่ย แล้วดอกไม้ทองที่มีใบ certificate เนี่ย
มันแย่ลงขนาดนั้นนะ แล้วเดือนนั้นมันก็เป็นแบบเหมือนมันก็